ให้ทาน คำว่าให้ทานกับคำว่าจาคะ แตกต่างกันอย่างไรและมีผล มีอานิสงส์ต่างกันอย่างไรบ้างครับ
ทานเนี่ยมันหมายถึงกระบวนการที่เสียสละบริจาค
ครับ
ส่วนจาคะเนี่ยมันหมายถึงการสละกิเลสได้ด้วย
สละแล้วเงี้ยเหรอฮะ
ซึ่งกิเลส ก็เรียกว่าจาคะการบริจาคอย่างเช่น
ครับ
ไม่มีใครไม่รักตัวเอง แต่เรากล้าที่จะฟักลูกตาเสียสละให้อย่างนี้เขาเรียกว่าจาคะไม่เรียกว่าทาน
อ๋อทานก็คือยังไม่ละ ยังไม่ละกิเลสเงี้ยเหรอฮะ ได้ไหมครับ
แน่นอน
จาคะก็คือละซึ่งกิเลสแล้วละได้หมด
ไม่ใช่ แต่สละซึ่งความห่วงใยในลูกตาตัวเองอะ
สละได้ อืม
ตาตัวเองเป็นกิเลสไหมล่ะมีความห่วงไหม
มีครับ
นั่นแหละเขาเรียกว่าจาคะ การบริจาคสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อกิเลส
อ๋อ
สละอวัยวะ
เอางั้นคนที่แบบสละอวัยวะก็อ๋อใช่จาคะใช่ไหมครับ
ใช่เขาใช้จาคะไม่เรียกว่าทาน ส่วนทานมาใช้กับเจ้าประคุณขอให้งวดนี้โดนเต็มๆอะไรประมาณนี้ นั่นแหละเขาเรียกว่าทาน เพราะมันคือตัวพอกพูนกิเลส
อืม
ทานคือตัวพอกพูนกิเลสแต่จาคะมันคือการสละกิเลส
ครับ ครับ
ถ้าจะเทียบก็ต้องเทียบได้แบบนี้จบ